เดินครับ แต่ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคน
ดร.ชาทอล์กนะครับคุยเรื่องของข้อกฎหมายประเด็นกฎหมายที่น่าสนใจ กลับมาที่เรื่องของการขอเสนอให้มีการยกเลิกมาตราที่ 145/1 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เรื่องนี้ท่านผู้ฟังครับเรื่องนี้นะครับเมื่อปลายเดือนเมษายนปี 2564 พลเอกอนุพงศ์นะครับได้ทำหนังสือถึงท่านประวิตร นะครับเรื่องของการขอเสนอร่าง นะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขและยกเลิกมาตราที่ 145/1 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา โดยให้ผู้ว่ามีอำนาจในการวินิจฉัย คำสั่งไม่ฟ้องไม่อุทธรณ์ไม่ฎีกาถอนฟ้องและถอนฎีกาของพนักงานอัยการ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณามาตราที่ 145 เพื่อจะได้เป็นการอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชน อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านฟัง ผมในฐานะผู้ที่ ก็ปริญญาเอกกฎหมายนะฮะ กระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับก็เรียนตั้งแต่ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกก็จะมี สหด้วยนะครับจะมีเรื่องของโปรเซสของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาและก็กฎหมายอาญาเข้ามาใน ดุษฎีนิพนธ์ผมด้วย คือเรื่องนี้เป็นการแย่งอำนาจกัน จะว่าแย่งอำนาจไหม ก็เดิมทีนี่อำนาจอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ผู้ว่า นะครับอำนาจในเรื่องของการวินิจฉัย คำสั่งไม่ฟ้องไม่อุทธรณ์ไม่ฎีกาอะไรทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ที่ทางด้านของฝ่ายปกครองก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด แต่ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องของ ในช่วงของการรัฐประหาร นะครับว่าอำนาจตัวนี้มันไม่ได้มันต้องแก้ไขเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของ ความ ไม่ไว้เนื้อวางใจซึ่งกันและกัน นะครับว่าตำรวจสั่งฟ้องไปแล้วอัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วก็ส่งเรื่องคำสั่งไม่ฟ้องไปที่ผู้ว่าผู้ว่าก็ให้อัยการตรวจนะครับก็เหมือนกับ อาจจะเป็นช่องทางของการที่ไม่โปร่งใสหรือมีช่องทางอะไร แล้วแต่ จะเป็นที่ นะ <laughs> เอาว่ากันไปอันนี้เป็นเรื่องของ ข้อมูลที่เคยผ่านมานะฮะ จนกระทั่งฝ่ายปกครองเองก็ไม่พอใจนะว่าใครมึงแย่งตะบองไปได้ไงตะบองเคยอยู่กับมือเราเราเป็นผู้มีอำนาจนะครับเราเป็นผู้มีส่วนได้เสียในการที่จะต้องมาวินิจฉัย แต่เมื่อมีการแก้ไขมาตราที่145ไปเพิ่มเติมเป็น 145/1 ทำให้อำนาจของผู้ว่านั้นหายไปฝ่ายปกครองนั้น ค่อนข้างที่จะ ลำคือเมื่อไงคือโดนริบตะบองมา แต่อย่าลืมนะครับการเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยมันมีหลายช่องทางครับท่านผู้ฟังครับมันมีตั้งแต่ช่องทางของการ สำนักงานแห่งชาติโดยพนักงานสอบสวน ฝ่ายปกครองก็มีอำนาจสอบสวน DSI หรือองค์กรอิสระที่มีอำนาจในการสอบสวนและก็สั่งฟ้อง ไปยังพนักงานอัยการ มันก็จะมีวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันไปนะครับการเสนอในการพิจารณาแต่ทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่สำนักงานแห่งชาติ <laughs> ซึ่งเป็นอาจจะเป็นเรียกไงดุลแห่งอำนาจ ดุลแห่ง power absolute นี่มันมีกระบวนการที่ยังไงอะ คนก็อยากจะมีพลังคนก็อยากมีอำนาจอยากมีหน้าที่เพราะทุกอย่าง มันได้มาซึ่ง เรียกว่างบประมาณค่าใช้จ่ายในการที่จะจัดสรรลงสู่นะครับในภาค ของการปฏิบัติหน้าที่เหล่านั้น เรื่องนี้น่าสนใจตรงนี้ท่านผู้ฟังครับว่า กระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยฮะได้ นำเสนอและก็มีการ report รายงานนะครับมีการนำเสนอใน ร่างกฎหมายดังกล่าวว่าเพื่อต้องการให้เกิดการตรวจสอบถ่วงดุลระหว่างพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการอย่างเหมาะสมตามหลักการที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 68 มาตรา 258 งองูจุดด้านกระบวนการยุติธรรม นะครับ วงเล็บ 2 พร้อมแนบรายละเอียดเอกสารไม่ว่าจะเป็นรายงานวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกฎหมายสรุปรายงานสาระสำคัญของพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมป.วิอาญามาตราที่ 145 นะครับตารางเปรียบเทียบรายงานผลการสอบการรับฟังคิดเห็นของคณะกรรมการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น สำนักงานยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม สถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมสมาคมนักปกครองแห่งประเทศไทยสถาบันบัณฑิต พัฒนาบริหารศาสตร์ รวมไปถึงความเห็นของจังหวัดและก็ประชาชนที่ตอบแบบข้อสอบถาม และสำนักงานฮะอัยการฮะ <laughs> ได้ถามเขาไหมอ่ะ คือท่านผู้ฟังครับคือผมไม่ได้ว่าใครนะเรื่องของการทำ report การทำรายงานทุกอย่าง ด้วยความเคารพ ผมก็ทำ paper ทำรายงานทำอะไรมาเยอะ ทุกอย่าง มันจัดทำได้ มันจัดทำได้ แต่ทีนี้ท่านผู้ฟัง นะครับท่านผู้ฟัง มุมมองผมนะฮะอำนาจตรงนี้นะฮะผมก็คิดว่า ในความเห็นทางวิชาการของผมนะฮะ ตำรวจเมื่อทำสำนวนไปแล้ว จับสอบ ปรากฏว่า ส่งฟ้องไปที่อัยการ อัยการในฐานะผู้ที่จะต้องมีการที่ยำนะครับปรุงอาหารนะครับตรวจสอบสำนวนแล้วก็ส่งให้ศาลได้บริโภคศาลพิจารณา ถ้าอัยการบอกเฮ้ย ไม่อร่อยคุณทำไม่ได้ วัตถุดิบคุณไม่ได้ส่งไปใหม่ส่งให้สำนักงานแห่งชาติ ไปดำเนินการให้ถูกต้องแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติม ข้อมูลข้อเท็จจริง ทั้งหลาย นะครับเพื่อให้มานั้นสามารถ ปรุงอาหารได้ ก็จะเป็นกระบวนการถ้าพูดหนึ่งก็คือว่าเหมือนกับส่งไปทำใหม่สอบสวนเพิ่มเติมใหม่เหมือนไปทำใหม่ นะฮะให้อำนาจ ของ ข้าราชการตำรวจนะฮะของสำนักงานชาตินั้นไปดำเนินการแก้ไขได้โต้แย้งยังไงถ้าท่านมีความเห็นว่านี่คดีแบบนี้มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกา นะครับออกมาแล้วนะครับว่าสามารถที่จะ ลงโทษหรือพยานหลักฐานที่พนักงานอัยการเห็นว่าอ่อน ก็สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงหรือแสวงหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อ โต้แย้งได้ แต่ทีนี้เมื่อการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว <laughs> สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วอำนาจไปอยู่ที่อัยการอัยการพิจารณาแล้ว นะครับส่งเรื่องไปฟ้องเราก็ดูพิจารณาได้แค่ในสำนวน เราไม่สามารถแสวงหาพยานหลักฐานอื่นมาสนับสนุนได้ แต่เราจะต้องโต้แย้งดุลพินิจของพนักงานอัยการ นะดังนั้น ที่สำคัญก็คือว่าโปรเซสทั้งหลายเนี่ย นะฮะ ถ้ามองเรื่องของอำนาจ นะ ก็ถือว่า คนที่ทำการบ้าน พอไม่ผ่าน ก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขหาข้อมูลนะครับเพื่อโต้แย้งว่าการบ้านของฉันดีแล้ว นะครับฉันทำสิ่งที่ดีแล้วแต่ว่าคุณมองไม่เห็นคุณมองว่ามีทำไม่ถูกต้องก็โต้แย้งเรื่องดุลพินิจได้ แต่ที่ถามว่า ผู้ว่า มันเข้ามาเกี่ยวตรงไหน ผู้ว่าก็ฉันเป็นตัวแทนของประชาชน ให้ความยุติธรรมกับประชาชน ดังนั้น นะฮะถ้าให้ผู้ว่าเข้ามา นะครับผู้ว่าจะเป็นตัวแทนฝ่ายไหน เพราะประชาชนเป็นทั้งผู้เสียหาย และประชาชนก็เป็นผู้ต้องหา คุณอย่าลืมว่า อย่าลืมสิครับว่า เมื่อกระบวนโปรเซสกระบวนการเนี่ยมันอยู่ในของการของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟ้องคดี ก็คือตำรวจชั้นสำนักงานชาติ กับอัยการ ดังนั้นต้องให้สองหน่วยเขาฟัดกัน เขาโต้แย้งเรื่องของดุลพินิจกัน ผู้ว่าด้วยความเคารพ ถึงแม้ท่านบอกว่าฉันอำนาจของฉันเนี่ยฉันก็ใช้อัยการแต่ โปรเซสทั้งหลายเนี่ยเมื่อท่านถูก เอาออกจากสารระบบไปแล้ว ของกระบวนการยุติธรรมของการฟ้องคดี process หนึ่ง นะฮะต้นทางก็คือสำนักงานแห่งชาติ process สองผู้ฟ้องคดีนะครับก็คืออัยการสำนักงานอัยการสูงสุดแล้วก็ process สามก็คือศาล process เหล่านี้มันถูกวางออกแบบในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาแล้ว ดังนั้นเขาจะคืนอำนาจไปกลับวนเดิม ผมว่าไม่ใช่อ่ะ ผมกำลังมองว่า เราจะถอยหลังลงคลองไปอย่างนั้นถ้าไม่ไว้ใจตำรวจถ้าไม่ไว้ใจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ต้องไปหาองค์กรอื่น หาองค์กรอื่นที่มาตรวจสอบไม่ควรที่จะถอยหลังลงคลอง เพราะ ไอ้คลองที่มันเคยถอยมาแล้วนะครับเขาถมไปแล้วนั้นมันก็มีปัญหา ลึกตื้นหนาบางไม่เท่ากันมันก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน ดังนั้น เมื่อจะ คืนอำนาจขอคืนอำนาจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามมาตราที่ 145/1 ต้องไปออกแบบ ออกแบบ องค์กรมาใหม่ ออกแบบองค์กรใหม่ที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญา นะฮะในชั้นที่ มันมีระดับหรือ balance เท่ากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อัยการสูงสุด สำนักงานอัยการ ให้มันมีเลเวลระดับที่ยอมรับ เท่ากัน เข้าใจไหมฮะคุณเข้าใจครับผมกำลังมองเรื่องของ capacity หลักความสามารถ character นะฮะเรื่องของทั้งหลายที่มันจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ไม่ได้กล่าวพาดพิงหรือไม่ได้พูดว่า ผู้ว่าราชการจะไม่มีองค์ความรู้ด้านของกฎหมาย แต่ผมมองเรื่องของ process กระบวนการมันเดินไปแล้วอยากให้ผู้ที่มีอำนาจในการที่จะมากลั่นกรองหรือผู้ที่มีอำนาจมานะครับร่วมสังฆกรรมกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญานั้นเป็นหน่วยงาน ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา แต่ทีนี้ จะเป็นหน่วยใดนั้นหรือจะออกแบบหน่วยใหม่ กล้าไหม เพราะเมื่อมันเป็นเดิมพันเรื่องของกระบวนการเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วเนี่ย ภาษีของประชาชนก็ไม่ต้องไปเสียดาย สร้างองค์กรมาใหม่เลย นะครับตั้งใหม่แล้วก็สมัครท่านใดจะโอนย้ายอะไรนะครับ ก็สามารถเข้าไป หากำลังพลเพิ่มเติมได้ครับจากอัยการจากตำรวจจากอะไรก็น่าจะต้องมีบ้างนะครับให้ตำแหน่งให้เงินบริหารเงินอะไรนี่เท่าเทียมกันผมว่ามันไม่ยากหรอกถ้าไม่ไว้ใจองค์กรทั้งอัยการทั้งพนักงานสอบสวนก็ต้องตั้งองค์กรขึ้นมาใหม่ แต่จะให้ถอยหลังลงไปให้กับพนักงานสอบสวนให้กับทางด้านของผู้ว่านั้น ด้วยความเคารพ ผมไม่เห็นด้วย ใช้เหตุผลทางหลักวิชาการนะครับ ไม่มีอคติใดๆแต่ว่าเรามองว่า process องค์กรหรือหน่วยงานมันถูกออกแบบไว้แล้ว นะอันนี้คือโจทย์หนึ่งที่ ถ้าถอยหลังลงไปเนี่ย มันจะยังโอเคอยู่ไหม มันจะไปอยู่ในคลองเดิมหรือเปล่าซึ่งมีความลึกตื้นหนาบางไม่เท่ากัน นะครับอ่ะเรื่องต่อไปเอายังไม่จบ <laughs> เอาเรื่องนี้ยังไม่จบยาวเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาช่วงที่3นะครับกำลังมา ไม่ได้กล่าวพาดพิงผมใช้เรื่องของความองค์ความคิดเห็นทางวิชาการ ถึงแม้อาจจะกระทบกระเทือนไปกระทั่งว่าโอ้ทำไมพูดแรงจัง ไม่เกรงอกเกรงใจเลย เมื่อเราเป็นนักวิชาการทางด้านดร.ด้านกฎหมายเราก็ต้องกล้าที่จะพูดในความคิดเห็นทางด้านข้อกฎหมาย
ไอ้หนุ่มหน้ามน
ไม่มีอคติแต่เราคุยเรื่องของหลักการ นะครับในช่วง3กลับมาช่วงนี้พักสักครู่ครับ
น้ำใจ งามน้ำไพเราะ ชาลจา ชาลจา น้ำตาจาจา ชาลจา น้ำตาจาลจา